ผมตาต้า
ซานต้า
นี่
เออให้ต้าเหมือนกัน
แซนต้าครับ
ให้ต้าให้ต้า ซับเพิร์ด
ผมซับทุกคนครับ
อ่ะ จูเนียร์กับมาร์กล่ะ
อืม
ให้ใครให้ใคร
สาย support เหรอ
อืม
อืม ตอบป๊าป๊าได้ไหม
ได้ได้เลยทำไมล่ะ
ป๊าป๊า spoil มากค่ะ ทุกอย่าง
สาย sup เหรอ สาย support เหรอ
ใช่จ้า
ให้ใครเหรอ ไม่ให้ใครเลย <laughs> ผมไม่ให้ใครเลยได้ปะยังไม่รู้สึกถึงการ support รู้สึกถึงการโดนลุม
แต่ผม support คุณนะคุณจู
เออตอบพี่นิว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 ด้วยพี่นิวเพราะพี่นิวก็
นี่ออกคิด
spoil ผมเหมือนกัน
ถ้าตอบนะ ถ้าตอบนะ จากใจนะ คิดว่าน่าจะ ตอบ ไม่เพิร์ด ก็บุ๊กอ่ะ แต่ขอไปคิดก่อนเพราะได้เพราะ
ในแง่ที่ดีหรือไม่ดี
เพราะว่า
support อ่ะ
อาจจะทั้งคู่ ได้ทั้งแง่ไม่ดีเลยด้วยอ่ะถ้าเป็นสาย sup เนี่ยให้อาจจะให้ไม่เพิร์ดก็บุ๊กแต่ขอไปคิดดูก่อนเพราะยังไม่มั่นใจ
อืม
เจอกันงานไบเนีย <laughs>
กักมากช่วยด้วย อ่ะคำถามต่อไปเดี๋ยวรอคำตอบนี้นะเดี๋ยวใบเนี่ยเราไปทวงคำตอบกันต่อไปนะใครเนี่ยชอบกินที่สุดคือเห็นแล้วเราจะจุกจุกจิกจิกตลอดเวลาเลย
โอ้โห
ไอเพิร์ดไอเพิร์ดไอเพิร์ด
เหรอ
เฮ้ยกินเหรอกองนี้ไม่ค่อยเห็นใครกินยกเว้นพี่นิวกินอยู่คนเดียวไส้
เออ
เอา
กงไส้กรอกเฟ
ใช่
จริงจริงครับ
รนช์ฟงเฟรนช์ฟราย
ไอเพิร์ดไอเพิร์ด
จริงครับจริงครับจริง
จริงครับจริง
พี่นิวครับ
จริงครับ
จริงจริง
ขอโหวตพี่นิวครับ
จริงครับจริงโหวตพี่นิวครับ
พี่นิวครับ พี่นิวครับ
ขอโหวตพี่นิวครับ
โหวตพี่นิวครับ
คือปกติคือปกติในกองอ่ะ
พี่นิวครับ
ไม่ครับไม่ต้องแก้ตัวครับไม่ต้องแก้ตัวครับ
แล้วแก้ตัวครับพี่นิวกินบ่อยสุดครับ
ครับพี่นิวครับพี่นิวครับพี่หมวย
จบ คำถามต่อไปเลยครับ
ไปครับ
ครับผม
เยี่ยมมาก
พี่นิวกินบ่อยสุดครับแล้วก็ชวนคนอื่นกินด้วยครับแล้วก็มาบอ
เยี่ยมมาก
ใช่
กว่าคนอื่นอ้วนครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับพี่นิวครับ
ไปครับคำถามต่อไปครับผม
ต่อไปครับไม่รับความคิดเห็นต่างครับ
แย่สัส
<laughs>
เอาพี่นิวมีจะ
รักรักพี่นิว
เออจะแก้ตัวไหมพี่นิว
คือด้วยความมันเครียดครับมันเครียดมันทำอะไรไม่ได้มันต้องกินแก้เครียด
โอ้โห เครียดเพราะอะไรเพราะกำกับเครียดหรือว่าอะไรหรือว่าเพราะ
อ๋อ
เพราะพวกมึงซน
<laughs>
คือ สุดๆอ่ะคือ VR 11คนยังไม่เท่าพวกมึง6คนอ่ะ
<laughs>
ไม่6ด้วยกูให้5สัตว์ฟอสออก
อ๋อก็ว่าสั่งไส้กรอกมากินบ่อยเหลือเกิน
สัตว์ฟอสออกเหลือ5 เครียดเครียดเลย ครับ
อ่ะโอเคต่อไปต่อไปใครรู้แบบมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วโตที่สุดในกองไหม
พี่ฟอส
บุ๊คครับ โต
<chuckles> โอ้
ฮะ
สุดครับ
โหบุ๊ก
ฮะ
ทั้งด้านความคิดและอายุครับ
อืมอายุอาจจะใช่
lead
leader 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 leader
leader ตลกกันนึกถึงวันนั้นเลยอะ leader
leader แล้วรู้กี่คนนะรู้กันอยู่สามคน
เออใครบ้างวันนั้นอ๋อวันนั้นมันไม่ครบนี่หว่า
ฟอสครับโหวตฟอสครับ
อะไรอ่ะ อ่ะ
อ่ะถ้าเอาจริงๆเลยนะเอาจริงๆเลยนะ
มี
คิดว่า ผู้นำสุดนะจูคิดว่าจู ดูมีสติดูมีสติสุดเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันรู้สึกว่าแปลกประหลาด
อ่ะ
อืม
มียกตัวอย่างไหมเหตุการณ์เช่น
ยกตัวอย่างไม่ได้นะสิ
<chuckles> อ๋อๆเก็บไว้เล่าใบเนียใช่ไหม
เก็บไว้เล่าไว้เนี่ย
อ่ะโอเค อ่ะตัวเนี่ยมีใครไหมที่รู้สึกว่าโตสุดเป็นผู้ใหญ่สุดเป็นผู้นำเลย leader
ไม่มีครับขอบคุณครับ
สักคนเหรอ
leader
สักคนเลยเหรอจูไม่มีจริงเหรอ
ตลก ตลก leader
ขอบคุณครับไม่มีเลยครับอันนี้ใช้เวลาคิดแล้วคิดนอนคิดนั่งคิดให้กลับมาตอบพรุ่งนี้ก็จะตอบเหมือนเดิมไม่มีครับ
เออ
อ่ะให้มากสุดนะถ้าให้เลยนะถ้าให้เลยนะ อืม ไม่ให้แล้วกันครับ
อ่าโอเคอืม
<laughs> แต่ว่าพูดจากใจนะทุกคนมีมุมที่เป็น leader ในแบบของตัวเองแต่ถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราไปเจอกันวันไปเนี่ยครับ
ไม่เนี่ยครับ
เออ เลิกคนดูบอกเลิกกักแล้วเล่าก่อนนะเตง
อ่ะโอเคเราติดตามใบเนี่ยนะคะ ต่อไปต่อไป topic ต่อไปใครแบบนิ่งสุดแบบคือเห็นทีคือเขาไม่ค่อยขยับตัวเท่าไรเลยในกองนี้
มาครับมา
ไม่มีครับไม่มีครับ
เพิร์ดครับเพิร์ดครับ
มาครับ
ไม่มีครับ
ผมว่าเพิร์ดนะ
ไม่มีครับ
มาครับมาขายไปเลยครับ
นี่ผมรู้คนที่นิ่งสุดจริงๆ
ประชา
พี่นิว
ไม่มีครับ
ตอนหลับหน้ากล้องครับเอ้ยไม่ใช่ครับ
ไอ้มาร์ค ไอ้มาร์ค
ใช่ใช่
<laughs> อ๋อ
ล้อเล่นล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไอ้มาร์คแม่ง
อันนี้เรื่องจริงครับ
เฮ้ยแต่ผม
ไม่มีไม่มีไม่ ไม่มีไม่มีใครนิ่งสุดเพราะว่าประชากร ลิงที่อยู่ในลพบุรีครึ่งหนึ่งอยู่ในกองสารอาหารเรียบร้อยแล้วครับ
พี่มาร์คผม
แบบสนที่สุดแล้ว
พี่มาร์คผมมีรูปพี่นิวตอนหลับอยู่ด้วยนะ
เออพี่ก็มี
เฮ้ยพี่ก็มีพี่ก็มีพี่ก็มี
พี่ก็มีพี่ทุกคนมีครับทุกคนมีหมดอะครับ
มีเลย
นอยว่ะ
<chuckles> กลางเซตเลยกลางเซตเลย
มีทุกคนนะจริงว่า
ก็มันรอนานนะ
อ๋อ
บายเนี่ยเจอกันบายเนี่ยเจอกัน
ไปเนี่ยเจอกัน
ติดตามไปเนี่ยเนาะอาเซนต้าล่ะคิดว่าใครนิ่งสุดมาในกองนี้
ผมว่าพี่เพิร์ด
หืมฮะ
อุ้ย
เออ
พี่เพิร์ดพี่เพิร์ดอยู่ไม่นิ่ง
ฉีกนะ
นี่ตอนไหน
สุดครับ
นี่ตอนไหนครับตอนหลับเหรอ
ไม่นิ่งสักตอนครับ
โอ้โห มาดีแล้ว
ถ้าจะไม่เอาอะไรเลยนอกจากเพิร์ธใช่ไหม
ยังไงสิ
ใช่ครับ
ครับไป topic ต่อไปเลยครับผม
อ่ะ topic ต่อไปนะ อ่ะเราไปเล่าในใบเนี่ยแล้วกันเนาะ โอเค
ครับรอติดตามในไบเนียนะครับผม
ครับ
topic ต่อไปใครเนี่ยที่เป็น main voice เรียกได้ว่าเสียงดังที่สุดในกองอยู่ที่ไหนก็ได้ยิน
โอ้ย
โอ้โห
ไอจูครับ
โอ้โห
พี่
พี่จูครับ
จูครับ
ไอจู
ตามนั้น
จัมโบ้ฮะ
พี่จูครับ
จัมโบ้ครับจัมโบ้ครับ
กูไม่มีเรื่องดีเลยเหรอ
ไอจูเสียงดังสุดครับ
มันไม่ใช่แค่เสียงดังนะแบบเดินไปไหนก็จะเจอเขาร้องเพลงในคลิปตามมือถือคนในกองอยู่อะเนี่ย
ใช่
อ่ะ
กี่โมงตอนไหนไหนขอหนึ่งเหตุการณ์ที่กูเสียงดังไหนพูดสิ
มีนั่นเนี่ยไอจะมีใครใครไหม
เออ
อันนี้มึงเปิดค่ะ
<laughs>
อ่ะพี่นิวให้ใคร
เสียงดังสุดเหรอ
อืม
พี่จูอ่ะ
อืม
อืมตามนั้นครับ
หรอ อ่ะจบจบรับจบได้จับจบได้ไม่เป็นไร
อ่ะโอเคต่อไปแบบ topic ว่าใครที่เป็น main dance เรียกได้ว่าอยู่เฉยๆเนี่ยขยับตัวตลอดเวลาคือนิ่งไม่ได้เลยหาตามตัวจับได้ยาก
Main dance
อ่ะเอาจริงนะเอาจริงเอาจริงพูดอ่ะทุกคนตอบพร้อมกันถ้าไม่ใช่ main dance แบบ feel แบบแจสเปอร์ซานต้าทุกคนเชื่อว่าทุกคนมีในใจอยู่แล้วหนึ่งคน
ฮะ
ที่แบบว่าที่ว่าอยู่นิ่งไม่ได้เลยต้องเต้น
ต้อง
แบบว่าแบบต้องลุกไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งตลอดเวลาแบบเดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวไปนี่เดี๋ยวไปทำนั่นต้องมีหนึ่งคนที่ไม่ใช่ตา
อ่ะ
หมายถึงแบบ
ให้ทุกคนตอบพร้อมกันไหม
ได้
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
ฟอส
พี่บุ๊ก
เพิร์ดครับ
อ้าว <laughs>
พี่บุ๊กเลยผมรู้สึกว่าพี่บุ๊กลองจากตา
พี่บุ๊กเลย
ทำไมวะ
ต้า ชอบเต้นอุ๋งอุ๋งไงเวลากิน
โอ้โ
ได้
ข้าว
หไอ้เวนไอ้นี่
ผมยังมีคลิปอยู่เลยพี่ตอนที่วอร์มอะ
บอกใครวองกับมึงอะเนี่ย
ไม่คือก่อนผมจะเล่าให้ทุกคนฟังคือพี่บุ๊กก่อนจะเข้าซีนเนี่ยเขาต้องวิ่งไปเพื่อไปทำท่าอุ๋งอุ๋งเพื่อก่อนเข้าซีน
โอ้โห
จะได้มีสมาธิ
เพิร์ดถามจริงนะใครจะเชื่อ มึงบ้าเหรอ
ตาต้าเชื่อพี่ป่ะต้าเชื่อพี่ป่ะ
ไป
เชื่อพี่เชื่อจริง
อืม
อ่า
ว่าแล้ว
ที่สุดเลย
นี่ไง ใช่ที่สุด
คำตอบ
ตอบ
พี่บุ๊ก
บางส่วน
ช้าเลยนะครับ
ชอบมางึกอุ่งอุ่งหลังกินข้าวเสร็จ
อื้อหือ
ไป topic ต่อไปเลยครับ
เอาสมมติเอามาร์คคิดว่าใครมาร์คกับพี่นิว
ที่ชอบเต้นเหรอแบบว่าอยู่ไม่นิ่งเหรอ
อืมที่ชอบ ใช่ไม่เห็นเขานิ่งเลย
ทุกคนนะครับ <laughs> ทุกคนนะครับ
ขยับตลอด
จริง
อ่ะพี่นิวล่ะ
อืมจริงๆเพิร์ดก็อยู่ไม่นิ่งนะ
ผมเหรอ
ใช่ยกเว้นตอนหลับอ่ะ
โอ้โห
อืม
สร้างสีสันสร้างสีสัน
เออ
อ่ะสนุกสนุกเดี๋ยวถ้าอยากรู้มากกว่านี้เดี๋ยวเราไปเล่าในไบเนียนะคะ
ไม่เนี่ย
อ่ะ topic สุดท้ายที่ใครจุดๆที่สุดนะอันนี้ใครเนี่ยคลั่งรักกันที่สุด
ข้างรักที่สุด
คำตอบเดียวเลยครับเพอร์ต้าครับผม
อืม
เพิร์ต้าครับ
พัตตาครับ
อืม <coughs> จูม้าครับ
จูมาครับ
โอ้
จูมาครับ
จูมาข้างรักสุดครับ
ฟอร์ดบุ๊คครับ
อะไรนะใครอะไรนะข้างรักอะไรนะ
ข้างรักที่สุดครับ
ต้องให้พูดอีกเหรอ
จูมาครับ
นี่จูม้าครับ
ใช่จูมาครับ
ต้องให้พูดอีกเหรอ
ใช่ผมมีรูปตอนคุณนอนกอดกันอยู่ในกองด้วย
เฮ้ย
ไอ้นี่
อืม
ไอ้นี่
คือแค่พูดอย่างเดียวไม่ได้เนาะแน่จริงก็ยกตัวอย่างมาสิเออ
โอ้
เออ
เขาคนเขาไม่อยากฟังหรอกแหมจูมาข้างรักซิมเบิ้งในหลักฐานครับ
เดี๋ยวผมจะปาไปครับ
เดี๋ยวผมมีคลิปนะครับ
อุ้ย
รอมานานแล้วครับอาทิตย์หน้าจบแล้วเนาะ
อ่ะพี่นิวคิดว่าใคร
อืมเพิร์ต้าครับ
อืม
คือทำไมมีเหตุการณ์อะไรไหมคะที่รู้สึกว่าอืมมันมีคลั่งรักมากตัวติดกันตลอดเวลาเหรอหรือยังไง
ไม่เคยแยกกันเลยครับยกเว้นตอนเพิร์ดนอนครับ
ทำไมต้าไม่ไปนอนด้วยล่ะ
อ่า
ผมเข้าซีนครับ
อ๋อ
พี่เพิร์ดแอบอู้คนเดียวเลยครับ
ไม่พี่ให้กำลังใจน้องอยู่พี่เข้าไปเฝ้าพี่อิมแล้วบอกว่าเออขอให้ถ่ายไปได้ด้วยดีเถิดแบบเนี้ย
อืม
สุดๆอ่ะ
แล้วพระอินทร์ตอบไหมเพิร์ดพระอินทร์ตอบปะ
เราโอ้เดี๋ยวจะผ่านไปได้ด้วยดีนั้นเองหลับเถอะเองหลับให้สบาย
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
อ่ะ
เพิร์ดมึงหนักว่ะ
<laughs>
กูมึงหนักแล้วอะเดี๋ยวเนี้ยเพิร์ดหนักมาก เอาเอาเอาไม่อยู่แล้ว เอาไม่อยู่พระอินทร์อะไรวะ พูดงงเลย
ไอ้เพิร์ดมัน
วันนี้กินยาแก้หวัดเยอะไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
ไหลได้ตลอดนะ
กูไม่กูจูเนียร์
เออกูไม่ใช่เพิร์ดกูจูเนียร์ตอนนี้
ยังฮาอยู่เลยทุกวันนี้
อ่ะโอเคมาเดี๋ยวลองให้พี่นิวสรุปให้ดีกว่าว่าเดี๋ยวพี่นิวตั้งฉายาให้แต่ละคนเลยดีกว่า6คน
ผมไม่มีเตรียมก่อนเลยด้วย
โอ้โห ผมไม่ได้เตรียมใจมาเลยครับวันไบเนี่ยได้ไหมครับ
เออไปเนี่ยได้ไหมครับคิดไม่ทันครับ
มาพี่นิว sample ก่อนมาล่ะ
โหยากจังเลยครับ
ฉายาให้แต่ละคน6คน
Sample
พี่นิวว่าใครเป็นตัวอะไรบ้าง
เป็นตัวอะไรบ้างเหรอ
โตเลยเหรอ
เป็นตัวอะไรบ้างนี่ไม่ใช่คนนะเป็นสัตว์
เอางี้เลยเหรอเป็นตัวอะไร
เป็นสัตว์อะไรบ้าง
ตัว
เป็นตัวอะไร
ตัว
อ่ะให้พี่นิวเทียบดี
บ้างเลยเหรอ
แสบ
กว่าถ้าพี่นิวเทียบเป็นสัตว์แต่ละคนจะเป็นสัตว์อะไรบ้าง
อ่ะเออน่ารักขึ้น
โอ้โห ไอ้บุ๊กกูมีสัตว์ให้มึงหนึ่งตัวพูดได้ปะ
<laughs> ก็อาจจะเบาขึ้นอาจจะเบาขึ้นโทษหนักอาจจะเป็นเบาลง
เออ
บุ๊กมี ผมคิดให้บุ๊กได้แล้วครับ
อะไรอะไรอ่ะ
ไม่ต้องครับมึงเงียบไปครับให้พี่นิวพูดเนาะ
<chuckles> จัม
โอเคนะครับ
โอเคครับให้พี่นิวครับ
จัมโบ้พิมพ์หลังไมค์มาเดี๋ยวตอบให้
<laughs> อย่าครับ เริ่มจากจูเนียร์ก่อนเลยครับพี่นิวครับ
เอาต้าก่อนได้ไหมต้าเป็นน้องหมาน่ารักครับ น้องต้าเป็นหมาน้อย
ไอ้ต้าเป็นหมาเหรอ
ต้าเป็นหมา
ไอ้ต้าเป็นหมา
<chuckles>
ผมรอฟังของพี่บุ๊กเลย
โหแล้วทำไมต้าเป็นหมาวะ
ผมรอฟังของพี่บุ๊กเลย
ดูหลังไมค์มาดิ
<laughs> โกลเด้นอ่ะไอ้ต้าเป็นโกลเด้นเด็กอ่ะถ้าเป็นหมาก็เป็นโกลเด้นเด็กอ่ะ
ผมเป็นไซบีเรียนครับ
โอ้โห
ผมเป็นคนหล่อเท่ครับ
ไซบีเรียนไซบีเรียนมันเป็นไอโบนะ
โอ้โห เป็นลูกไซบีเรียนเหรอตาต้า
คนอื่นเหรอพี่นิว
โอ้ยคิดไม่ทันอ่ะเดี๋ยวนะ
พี่เพิร์ดก็เป็นหมาเหมือนกันครับเป็นโกลเด้นครับ
ไม่
เดี๋ยวเราไปฟังต่อกันไปเนี่ยครับ
จริงได้ไหม <chuckles>
จริง
<laughs>
อ่ะได้เดี๋ยวเราไปฟังกันใบเนี่ย
ไปเนี่ยได้ไหมครับแอด
อ่ะใบเนี่ย topic คุยเยอะเลยนะ
ได้ครับ1 ชั่วโมงเลยครับคุยได้หมดเลยครับ
โอ โอเค ประมาณเรา space กันพอสมควรแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
ทีนี้แบบเรามาเข้าช่วงสุดท้ายกันดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเอานี้แบบเขาเรียกว่าพูดโดยสั้นโดยย่อแล้วกันฝากถึงตัวละครกันหน่อยดีกว่า มาฝากถึงตัวละครตัวเองดีกว่า
ครับ
อ่ะเริ่มจากบุ๊กเลย พูดถึงน้องอาร์มหน่อยเร็ว
พูดถึงน้องอาร์มพูดยังไงนะครับหมายถึง
แบบว่า recap น้องอาร์มหน่อยอยากฝากบอกอะไรถึงน้องอาร์มแบบเอาสั้นๆเดี๋ยวใบเนี่ยเราไว้พูดใหม่
อุ๊ย อันนี้คุณอ๋อโอเค บอกน้องอาร์มใช่ไหมครับ ก็ขอให้น้องอาร์มเอาสั้นๆละกันเป็น spoil เล็ก
อ่ะสั้นๆสั้น
อ่ะสั้นๆอ่ะเดี๋ยวไปรอดูใบเนี่ยนะครับก็
ๆอ่ะเดี๋ยวใบเนี่ยเดี๋ยวเต็มๆแบบร้องไห้ด้วยอืมๆๆ
อ่า โอเค ก็ ฝากบอกน้องอาร์มว่า อยู่กับพี่อาร์คไปนานๆนะครับแล้วก็โปรดจงรู้ไว้ว่าพี่อาร์ครักน้องอาร์มมากครับ แค่นี้ครับ
ไหนๆฟอสไม่อยู่ฝากบุ๊กฝากถึงฟอสพูดถึงพี่อาร์คหน่อยละกัน
ฝากถึงพี่อาร์คใช่ไหม
ใช่
ถ้าสมมติบุ๊กเป็นฟอสฝากถึงพี่อาร์คก็คง อยากให้พี่อาร์คดูแลน้องอาร์มไปนานๆ เออ แล้วก็ ขอให้ ทำให้น้องอาร์มมีความสุขไปเรื่อยๆครับ
โอเค happy น้องวายน้องวายมา
ครับผม
ฝั่งตัวละครใช่ไหมครับ <clears throat>
ใช่ใช่
ก็ ดีใจแทนน้องวายที่กลับมา เจอความรักที่ดีอีกครั้งแล้วก็ได้เจอคนที่ดีเจอสังคมที่ดีเจอพี่ไฟฟ้า ก็ ขอให้น้องวายรักษาพี่ไฟฟ้าดีๆอย่างนี้ตลอดไปนะครับจะได้รักกันตลอดไปเนาะประมาณนี้ละกันสั้น
โอเคต่อไปมาโยธามาเมื่อกี้มีเสียงพอดี
ครับก็ <clears throat> อยากจะฝากบอกโยธานะว่า ก็ดูแลกันดีๆครับ ก็เขาเข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างในชีวิตโยธาให้ดีขึ้นนะก็คนคนนี้ก็อยากให้เป็นคนสุดท้ายของชีวิตไปเลยดูแลเขาไปให้ดีๆ ถ้าไม่มีเขาเราก็คงแย่เลยเนี่ยก็รักตัวละครนี้มากนะจ๊ะ
อ่ะอันนี้หมายถึง โยธาบอกกันใช่ป่ะ
โยธาบอกกันครับ
ไม่ได้เพิร์ดบอกต้าเนาะ
I love you ตาตา
ๆเฮ้ย
เออ love you too
เฮ้ย
อะไร อะไร
อะไรวะ
ถึงไหนแล้วนะถึงไหนแล้วนะ
อ่ะ เอออ่ะน้องกันนะน้องกันต่อดีกว่ามา
สั้นๆละกันน้องกันก็
อืม
เดี๋ยวไปพูดเต็มๆใน Bynia นะครับ ก็ ฝากถึงน้องกัน EP นี้ละกันครับ อยากจะบอกว่าลูกเราเลี้ยงได้แค่ตัวจริงๆ ขอบคุณครับ
อืม
อืม โอเค มาอ่ะต่อไปไฟฟ้ามา
ครับก็ฝากถึงตัวละครไฟฟ้านะครับ ก็ <coughs> ฝากอะไรดีอ่ะ อยากจะให้ไฟฟ้าเนี่ยไปเจอ ได้เจอแบบว่าสุดท้ายแล้วไฟฟ้าก็ได้เจอความรักที่ดี ก็หวังว่า จะถูกรายล้อมด้วยคนที่ดีความรักที่ดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ขอให้
ดูแล
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยแต่ว่าต้องคิดเรื่องนี้แล้วเพราะเดี๋ยวจะต้องเอาขึ้นไปพูดในวันบายเนี่ยแต่ว่ารักไป แบบมันยังไม่เรียบเรียงเป็นคำพูดไม่ถูกแค่อยากจะบอกว่า รักไฟฟ้ามากๆครับแล้วก็ ชอบเวลาพี่ไฟฟ้าคลั่งรักนะครับอยากจะเห็นพี่ไฟฟ้าคลั่งรักบ่อยๆครับผม
โอเคมาต่อไปพี่นิวฝากบ้างถึงทุกคนเลยมาสั้นๆค่ะ
ตัวละครใช่ไหมครับ
ใช่ๆตัวละคร
จริงๆก็ดีใจที่เห็นพี่น้องชาวสายรหัสทุกคนแบบไม่ว่าจะเป็นอาร์คอาร์มกันโยธาวายไฟฟ้าแบบเติบโตขึ้นจาก Day one ที่เราได้เจอในซีรีส์ก็แบบเห็นเด็กๆโตขึ้นเห็นมีความรักที่ดีมี partner ที่ดีมีเพื่อนรายล้อมด้วยแบบเพื่อนพี่น้องที่ดีก็อยากให้ทุกคนเก็บรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ให้ดีๆครับผม
เอ
อาโอเคซึ้งมากนี่น้ำตาจะไหลแล้ว
อืม
โอ้แอดเวอร์มาก
โอเคมามีใครฝากซีรีส์ไหมเห็นน้องวายยกสติกเกอร์มา
อืมกดไปนานครับ
ฝากซีรีส์ของเราดีกว่า
ฝากซีรีส์ก็
อืม
EP นี้เป็น23แล้ว EP หน้าเหลือ EP สุดท้ายก็ฝากทุกคนเก็บซีรีส์เก็บความทรงจำนี้ไว้ หวังว่ามันจะเป็นเรื่อง จะหวังว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นความทรงจำดีๆของทุกๆคนนะครับ EP หน้าก็รอดูตอนจบพร้อมกันละกันก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้เหลือแค่ EP สุดท้ายแล้วครับก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็รักทุกคนมากๆเลยครับ
โอเคอ่ะต่อไปเพิร์ธเพิร์ธอยากให้เพิร์ธฝากงานหน่อยทั้ง fan party แล้วก็ after party ของเราตอนนี้แบบเตรียมตัวถึงไหนแล้วอะไรยังไงแบบแฟนๆจะได้ดูอะไรกันบ้างเล็กๆน้อยๆก็ได้
ครับ ได้ครับก็อย่างแรกเราก็อยู่กับซีรีส์เรื่องนี้มานานแล้วนะก็เราก็จะได้ไปดูซีรีส์พร้อมกันนะเหมือนบรรยากาศที่น่าจะมีเพื่อนมาหวีดด้วยกันเยอะแล้วก็เรามีพิเศษแน่ๆเรามีโชว์ให้แบบทุกคนได้ดูกันนะครับพวกเราแบบเริ่มซ้อมกันแล้วแต่ละคู่ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะคู่กันนะไม่ว่าจะเป็นแบบโยธากันไฟฟ้าวายหรือว่าอาร์คอาร์มนะครับผมแบบทุกคนก็น่าจะชื่นชอบกันนะครับก็พวกเราก็จะไปพูดคุยกับทุกคนแบบนี้แหละแต่จะเป็นเวอร์ชั่นที่เยอะมากๆแล้วก็ได้ส่งตัวละครกลับพร้อมกันเลยนะครับยังไงก็ฝาก Perfect 10 Liner by Nia Fan Party ทั้ง2วันด้วยนะครับ
อ่ะโอเคมาสุดท้ายนี้บุ๊กจะมาฝากกรให้แฟนๆกันค่ะ
อืม
ง่ายกอดอะไรเหรอ
<chuckles>
กรอะไรเหรอเป็น
เอา เป็นกรแปดหรือกาบยานีก็ได้มา
กาบยานีเหรอ Perfect Ten Liner ใกล้จบลงแต่
อืม
จบแล้ว
ฉันคงคิดถึงเธอไม่ไหว
เออ
อืม
ใจนะใจใคร่ครวญอยากให้ไป
อืม
ไปไหนกันเจอกันบายเนียจ้า
เออ
เออ
ได้ไหม
10คะแนนเต็มครับ
ได
ได้เหร้อ
<chuckles>
ส่งมาเร็วเกิน
<chuckles> อ่ะโอเคสำหรับการประชุมสายรหัสครั้งสุดท้ายของเราประมาณนี้มีใครอยากแบบฝากสุดท้ายอะไรพูดคุยอะไรไหมก่อนที่เราจะแบบปิดสเปซนี้กันไป
ครับ
ครับฝากPerfect10LinersEP23 ด้วยนะครับ EP หน้าเป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มีบัตรแล้วก็มาเจอกันวันงานนะครับ 6-7 เมษายนนะครับ ใครที่ไม่สามารถหาบัตรได้นะครับ ยังมีบัตร live streaming นะครับ ที่สามารถซื้อได้อยู่นะครับ ทาง Thai Ticket Major นะครับผมก็ใครไม่มีบัตรก็ซื้อ live streaming ได้ครับ แล้วก็มาเจอกับพวกเราเยอะๆนะครับ แล้วก็ฝากเรื่องไฟป่าไว้ด้วยนะครับ ไฟไหม้ป่าไว้ด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
ช่วยกันกระจายข่าวนะครับ แล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับช่วงนี้
โอเค
ครับผม
ได้โอเคขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะวันนี้
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ครัับ
บ
ค่ะขอบคุณทุก
ครับ
ครับ
บ๊ายบายครับ
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาด้วยนะทุกคน
ขอบคุณ
สวัสดี
ขอบคุณ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณทุกคัน
บ
สวัสดี
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดี
ครับ
ครับ
เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะขอบคุณ
ครับ
ครับ
แฟนๆทุกคนด้วยนะค
เจอกันครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝันดีค่ะทุกคนฝันดีค่ะ
สวัสดีครับ ฝันดีครับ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 
สวัสดีครับ สวัสดีครับ